Facebook Page Drama Addict โพสต์ระบุว่ามีการศึกษาในเคสที่ติดฝีดาษลิง โดยไปตรวจหาเชื้อตามสถานที่ต่างๆในบ้านของผู้ติดเชื้อ พบว่าจุดที่มีไวรัสเยอะที่สุดคือห้องน้ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงชักโครก ดังนั้นในทางทฤษฎี สมมุติไปใช้ห้องน้ำนอกบ้านแล้วนั่งขี้ ต่อจากคนที่ติดฝีดาษลิงก็เสี่ยงติดได้ ดังนั้นทำความสะอาดกันซะหน่อยก่อนขี้นอกบ้าน พวกสเปรย์แอลกอฮอล์ใช้ได้พ่นไปเลย แล้วโพสต์ต่อมายังระบุอีกว่าคนที่ชอบขี้นอกบ้านแล้วกลัวติดฝีดาษลิงจากฝาชักโครก สามารถใช้สเปรย์แอลกอฮอล์พ่นก่อนนั่งได้ มันกำจัดเชื้อฝีดาษลิงได้ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าสเปรย์แอลกอฮอล์ยังมีความสำคัญ และควรพกติดตัวไว้ ช่วยกำจัดเชื้อโรคต่างๆ รวมถึงโควิด-19 และโรคฝีดาษลิงได้